แล้วก็จะเล่นเกม Free Fire แบบ แบบ ช้านิดนึงเพราะว่ามันแบบ เพราะว่าผมเปื่อยนะครับเปื่อย เปื่อย เปื่อยจริงๆ ถ้าว่าใครอยากเล่นกับผมก็มาได้นะ ถ้าเกิดไม่มีคนดูผม ผม จะปาโทรศัพท์ทิ้งแล้วนะ ถ้าเกิดไม่มีคนดูผมจะปาโทรศัพท์ทิ้งแล้วทุกคน เนี่ย ชื่อผมนะเนี่ย เนี่ย นามสดนะ นามสดผมนะ และแล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นชื่อไม่ชัดก็ดู ยู ไอ ดี เอาถ้า ถ้าเกิดใครเห็น ไอ ดี ไม่ชัดให้ ไปตัดแว่นนะครับ ใช่ให้พวกมึงไปตัดแว่นนะครับถ้าถ้าเกิดมึงยังมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเนี่ย ให้มึงให้พวกมึงไปไปตัดแว่นนะครับ ตัว ตัว ตัวเท่าควายไม่ยังมองไม่เห็นเลยสัตว์ ตัวเท่าควายไม่ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ ถ้าเกิดตัว ตัวเท่าลูกแมวเลยมึงจะทำยังไง อะไรเพื่อน อะไรวะ อะไรวะใครยิงเหรอ คือนักเล่าเหรอ มองไม่เห็นไป โอ้ความดีกูไม่ดีอ่ะ เออ เสร็จ ช่างมิงเหอะ พึ่งไปมึงอะพึ่ง ไอ้พึ่งไอ้พึ่งไอ้พึ่งเองไอ้พึ่งเวง ไอ้เอื้อน ไปทุกคนไปหนึ่งหนึ่งหมาป่าเดียวดายกัน ซ่อนเกาะด้วยนะชุดพละผมอะซ่อนเกาะ มาดิไม่กลัว มาดิไม่กลัวหรอก เราจะไปกลัวคน ง่ายๆครับน้อนๆ จัดการมันดิ เลย ดิจิตอลเลย เออ ไอไก่ไม่ยิงกู ไก่ไม่ยิงกู ไอไก่กี่ มันหานะไม่ยิงกู ไอไก่ไม่ยิงกูไอไก่ไม่ยิงกู ไอไก่อ่ะไอไก่มันยิงกู เหี้ย ร้อยโดน เอ๊ะ อ่านมาสิบนาทีแล้ววะเนี่ย เวลาผ่านไปเอวอิบอ่างเลย เฮลมีเฮลมีเพื่อน กูขอเลือกกูขอเลือก ไอ้นั่นไอ้ไก่มันเลือกไอ้ไก่ไอ้ไอ้ไก่ยังเลือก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  ไอ้ไก่ยังเลือกไอ้ไก่ยัง เชี่ย เจ็บหายวายเลยเจ็บเจ็บชิบหาย โคตรวาย โคตรวายใครเนี่ย เห็นลูกใคร จริงหรือเปล่า มึงเลือกแล้วมึงสับเป็นไหมก่อน เลือกแล้วมึงสับเป็นไหม สับเป็นไหมเอ๋ยไอ้สัตว์มึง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 ไอ้ไก่เนี่ย มันซ้ำศพ
เยี่ยมเลย
ไอ้สัตว์
ขอบคุณนะ
ทำทำมันซ้ำศพไอ้เหี้ย ทำมันซ้ำศพไอ้เหี้ยทำมันซ้ำศพ สงสัยไม่ได้ลงคลิปในนี้นานแล้วนะ นานแล้ว ไม่นานนานไปประมาณสองสามอาทิตย์แล้ว เออ ไฟ ไฟไหมเพื่อน กดไลค์ให้เพื่อนก่อน เออหกเที่ยวเนี่ยใหญ่
ไปตรงนั้น
ที่เลยนี่นี่ สี ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไง ว่าไงเอื้อนอะไรอะไร ไปไปไปอันเอื้อนอะไร ครั้งเดียวตายเนี่ย ตาย เอ้ย ชนะแล้วว่ะเพื่อน เห็นเห็นไหมผมเก่ง เฉียบ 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 อีพีพีอันนั้นมีแป๊บนึงนะครับพี อี ขอให้คนให้แป๊บนึงนะ ไอ้ฮะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ฮะไอ้ฮะไอ้ฮะหี ฮะหูให้โอหีเหรอเฮีย พ่อเฮียพ่อเฮียเลย ไอ้ฮะไอ้ฮะไอ้ฮะเฮีย
เกมตอนนี้เท่าไหร่
ไอ้หัวหัวหัว ไม่ไอ้หัวฮะ ไม่รู้ฮะไม่รู้ฮะไม่รู้ไม่รู้ฮะหัวหัว ไม่รู้ฮะเฮีย ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้ฮะหัวหัว ห้องตายค่ะ ห้องตาย ห้องตายเนี่ย ไปเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้เสร็จ นี่ โอเค รู้ รู้เรื่องใช่ไหมทุกคนผมจะไปถ่ายคลิปลง ไอ้เยี่ยมเลยบอก